Live อยู่เรื่อยๆ สวัสดีครับ คุณเรนารารีน คุณหมอเมย่า สวัสดีครับ คุณเทิดศักดิ์ สวัสดีครับ คุณขวัญรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ วันนี้จะเปิดเผยเคล็ดลับความเป็นผู้นำ ทำไมถึงเราพูดคำว่าผู้นำนะ ทำไมนะ ทำไมถึงต้องพูดผู้นำ ไม่แน่ใจ ทำไมต้องพูดผู้นำ ทำไมเลือกหัวข้อนี้
ก็รู้สึกว่า ทักษะนี้มันจำเป็นต่อ ช่วงนี้มากเพราะว่าหลังจากสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยหลายๆคนก็ยังขาดความมั่นใจในการทำธุรกิจเยอะมากก็เลยต้องการหัวข้อนี้เพื่อจะ มาให้มัน trust กับคนที่ต้องการให้เป็นผู้นำจริงครับ
โอเค เพราะฉะนั้นคือทางทีมงานผมบอกว่านะครับ คนที่ดูแลบอกว่า สวัสดีครับคุณโจ คือสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ สวัสดีครับคุณรุ่งทิพย์วา สวัสดีครับคนใน TikTok พิมพ์เข้ามา คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดนะครับ หลายๆธุรกิจประสบปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ คนเกิดขาดความมั่นใจเยอะมากนะครับ ในตลาดในธุรกิจในเศรษฐกิจ ในรัฐบาลนะครับ แล้วแต่ทั่วโลกเลยด้วยซ้ำไป แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ ถ้าคุณ ไม่ได้ศึกษาสิ่งที่เกิด เปลี่ยนแปลงทางฐานอำนาจ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเราควรจะศึกษาแล้วก็เตรียมตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าโลกนี้หรือประเทศนี้ต้องการมากๆนะตอนนี้คือผู้นำนะครับ แล้วตอนนี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผู้นำเนี่ยมันดูแบบ ฟังแล้วมันดู เขาเรียกอะไรอ่ะมันดูแบบมันเหมือนมาเทศปะวะ คือไม่ได้เทศครับ แค่แชร์ความคิดเห็นนะครับ แล้วเราค่อยเปิดให้ถามคำถามแชร์นะครับ แชร์เท่าที่แชร์ได้นะครับ และนี่ครั้งแรกไลฟ์ผ่าน TikTok ด้วยผ่าน Facebook ด้วยนะครับ ทักทายเข้ามาได้ ทักทายกันเข้ามาได้ แล้วอยากรู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับผู้นำเนี่ย แชร์ กันเข้ามาได้ คือเหมือนกับว่าถามมาได้ครับ ผมจะพยายามตอบนะครับ อย่างแรกคือ spoiler คืออย่างแรก disclaimer ก่อน ผมไม่ได้บอกว่าผม perfect ในการผู้นำนะ ข้อดีของผมคือผมยังเรียนรู้อยู่ ผมยังเติบโตอยู่เสมอ ผมจะไม่เคลมว่ากูคือเทพ กูเป็นแบบเทพมาจุติ กู perfect ทุกอย่าง ผมไม่ได้ผู้นำอย่างนั้นครับ แล้วถ้าผู้นำทุกคนที่ผมรู้จักก็ไม่ใช่เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ทุกคนมีด้านดีด้านมืดนะครับ แล้วมันไม่ perfect ครับ แต่ key คือ ไอ้ความไม่ perfect เนี่ยแหละทำให้เขาเป็นผู้นำที่น่าติดตาม เพราะถ้ามัน perfect มากๆมึงไปเป็นเทพดีกว่าไหม นั่นคือมุมมองผมนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย คือเวลาพูดถึงผู้นำเนี่ย คือ ผมจะพูดเสมอ คือถ้าถามตรงๆเลยนะ ถ้าถามแบบตรงๆ ยังไม่เข้าเรื่องนะ คือมีคนนี้เห็นด้วยว่าการเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจในชีวิตในการงาน เพราะถ้าคุณมองกลับไปนะครับ คนที่สำเร็จมหาศาลทุกคนเนี่ยมีความเป็นผู้นำ ในระดับสูงนะครับ หรืออย่างน้อยระดับหนึ่งเสมอ ไม่ว่าในธุรกิจของเขาในงานของเขาในครอบครัวของเขาในชีวิตของเขา ใครเห็นด้วยบ้างครับ พิมพ์คำว่าเห็นด้วยเข้ามาหน่อย พิมพ์เข้ามาหน่อย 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 นะครับ เห็นด้วยไหม นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ Facebook กลุ่ม ถ้าเห็นด้วยพิมพ์เข้ามาหน่อยครับ พิมพ์เข้ามาหน่อยคุณณัฐพงศ์คุณรุ่งทิวา เดี๋ยวผม นับหรือกดหัวใจเข้ามาโอเคถ้าเห็นด้วยเนี่ยพิมพ์เข้ามาครับอย่าดูเฉยๆเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณเห็นด้วยมีคนพิมพ์เข้ามานะโอเคคือถ้าคุณเห็นด้วยเนี่ยคือผม เชื่ออย่างนี้คือแน่นอนครับถ้าเรารู้ว่าการเป็นผู้นำนั้นสำคัญมากๆคำถามคือแล้วทำไมคนส่วนมากปัดความรับผิดชอบหรือไม่ชอบความเป็นผู้นำนั่นคือคำถามแรกก่อนเลยสำหรับผมนะนั่นคือคำถามแรกก่อนเลยทำไมคนส่วนมากถึงไม่ชอบการเป็นผู้นำผมตอบได้เลยครับเพราะผมเองก็เคยเป็นผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาพูดถึงการเป็นผู้นำเฮ้ยไม่อยากรับผิดชอบว่ะไม่อยากจะแบบคือโยนให้คนอื่นดีกว่าเวลาพลาดหรือเวลาล้มแล้วกูจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบโทษคนอื่นได้นะครับ <laughs> ใครเคยเป็นอย่างนั้นบ้างนะครับผมเองแม่งเป็นนะครับแล้วคือแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากอาจารย์ของผมแบลซิงเกอร์เนี่ยแล้วผมค้นพบด้วยตัวเองเนี่ย ผมมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมถึงผมเป็นอย่างนั้นวะทำไมถึงเวลาที่ต้องเฮ้ยก้าวมาเป็นผู้นำนะครับหรือเวลาที่ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างเนี่ยทำไมถึงเราไม่อยากเป็นนะครับแล้วสาเหตุมันมาจากลึกๆคือเพราะผมกลัวที่จะพลาด ผมกลัวที่จะล้มเพราะผมคิดว่าผมมีมุมมองหรือไอเดียของผู้นำเนี่ยผมยังไปยึดติดกับความเชื่อเก่าๆหรือวิธีคิดเก่าๆอยู่ว่าผู้นำเนี่ยแม่งต้องรู้ทุกอย่างต้องเป็นทุกอย่างเหมือนแบบถ้าคุณเคยดูหนังเนี่ยครับโดยเฉพาะคุณเคยดูหนังแบบเอาหนังแบบหนังอินเดียก็ได้หรือหนังฝรั่งก็ได้พระเอกแม่งเก่งอ่ะไปหรือหนังจีนก็ได้พระเอกแม่งเข้าไปแม่งฆ่าคนได้หมดทุกคนแม่งเก่งแม่งเหมือนธานอสแม่งเอาชนะทุกคนได้นะครับคือแล้วคือไม่กลัวใครสู้กับใครแม่งก็ชนะหมดขี้คือคนส่วนมากคิดว่าเป็นผู้นำแล้วเนี่ยคือต้องรู้ทุกอย่างต้องเก่งทุกอย่างต้องเป็นทุกอย่างแล้วต้อง perfect สุดๆห้ามพลาดเลยแต่คำถามผมคืออย่างนี้ครับในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนั้นได้ไหม ในชีวิตจริงมันเป็นไปได้ไหมที่คุณจะรู้ทุกอย่างคุณเก่งทุกอย่างคุณแม่งเทพสุดๆผมเชื่อเลยครับแม่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ผู้นำทุกวันนี้คุณเอาใครก็ช่างครับผู้นำระดับประเทศระดับโลกระดับธุรกิจแม่งเคยผิดพลาดกันทั้งนั้นครับโดยเฉพาะในยุคนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเก่งทุกอย่าง นะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับพอผมเข้าใจสิ่งนั้นผมเลยเฮ้ย เออว่ะเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างไอ้ความเชื่อเก่าๆที่เราเคยมีผู้นำต้องเก่งทุกอย่างรู้ทุกอย่างเพราะโรงเรียนสอนเรามาห้ามทำผิดห้ามนู่นห้ามนี่เนี่ยมันไม่ work อีกต่อไปครับมันใช้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วในผู้นำในยุคใหม่เนี่ยถ้าคุณไปดูอีลอน มัสก์ บิลเกตส์สตีฟ จ็อบส์ทุกคนเคยพลาดมาก่อนสตีฟ จ็อบส์เคยโดนไล่ออกจากบริษัทตัวเองด้วยซ้ำไปบิลเกตส์ก็เคยพลาดทุกคนเคยพลาดมาก่อน แล้วคุณสมบัติที่แท้จริงของการเป็นผู้นำคืออะไรแล้วถ้าคุณย้อนกลับไปศึกษาผู้นำสุดยอดที่ยิ่งใหญ่ในอดีตนะครับเอาใครก็ช่างเนี่ยไม่มีใคร perfect จอห์นเอฟ เคนเนดีมาร์ตินลูเทอร์คิงเขามีด้านดีกับด้านมืดอยู่เสมอถ้าคุณศึกษาลึกพอเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มค้นพบเฮ้ยแต่ว่าผู้นำแม่งไม่ต้อง perfect นี่หว่าไอเราสร้างภาพเองว่าผู้นำต้องแม่งเป็นเหมือนพระเจ้าเหมือนเทพห้ามผิดห้ามรู้ทุกอย่างเทพทุกอย่างแต่มันไม่จริงเลยครับ มันไม่จริงพอผมค้นพบสิ่งนั้นเนี่ยมันเหมือนกัน มันเหมือนแบบมีความแบบผ่อนคลายแบบอ๋อกูเก็ตละ นะครับแชร์ด้วยนะครับแชร์ด้วย นะครับแชร์ด้วยใครรู้สึกมีประโยชน์อยู่บ้าง พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลย ถามตัวเองแล้วจริงๆการเป็นผู้นำในยุคนี้โดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าโลกต้องการผู้นำประเทศต้องการผู้นำธุรกิจคุณต้องการผู้นำครอบครัวคุณต้องการผู้นำนะครับแล้วถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเป็นผู้นำระดับหนึ่งเนี่ยผมก็เลยถามตัวเองแล้วเฮ้ยเคล็ดลับการเป็นผู้นำ ที่มันคืออะไรแล้วความเป็นผู้นำจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ นะครับแล้วผมก็เลยมานั่งศึกษาแล้วค้นพบมันเลยทำให้ผมพอรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้นำผมไม่ได้บอกผม perfect นะ แต่ผมรู้ว่าในช่วงวิกฤตนี้เนี่ยผมเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมผมแน่ๆนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นผู้นำให้กับคุณง่ายๆใน3ขั้นตอนแบบโคตรง่ายโคตรนะครับใครก็สามารถทำได้โดยไลฟ์ในไลฟ์สั้นๆนี้นะครับใครคิดว่าอยากรู้บ้างพิมพ์เข้ามาหน่อยครับพิมพ์เข้ามาว่าอยากรู้หรือส่งหัวใจเข้ามาถ้าอยู่ Facebook นะครับถ้าอยู่ ในเขาเรียกอะไร TikTok เนี่ย แค่พิมพ์เข้ามาก็ได้ครับผมไม่รู้มันมีกฎอะไรได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเช็คใน TikTok ด้วยว่าคุณเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ พิมพ์เข้ามาหน่อยพิมพ์เข้ามาหน่อย โอ้โหนี่เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกนี่ใน TikTok พิมพ์เข้ามาหน่อย นะครับพิมพ์เข้ามาหน่อยว่าอยากรู้ นะครับมีกดของขวัญได้ นะครับมีให้ยาดมได้ด้วย โอเค <laughs> นะครับโอเค
Donate ได้
ฮะ
Donate ได้
โดเนทได้ไม่อะไรครับเราไม่เอาโดเนทโยนพวงมาลัยมาก็ได้จะพูดพวงหลีดละโอ้โหเกือบละโอเค <laughs> นั่นนี่ที่นี้เนี่ยถ้าอยู่ Facebook กดหัวใจมารัวๆครับกดหัวใจมารัวๆโอเค มีคนบอกไม่เข้าการเมืองแล้ว <laughs> ลุงยุทธพลาดทุกวันเลย <laughs> นะครับก็คือสิ่งหนึ่งครับคือ ผู้นำที่คือเคล็ดลับแรกสำหรับผมเลยเนี่ยถ้าคุณศึกษาเนี่ยนะครับคืออย่างผมเนี่ยถ้าคุณอ่านเรื่องแจ็คหม่าคุณอ่านเรื่อง คนคือคุณอ่านเรื่องเจ้าของธุรกิจที่สำเร็จเนี่ยโดยขณะที่เป็นระดับ CEO หลายๆท่านเนี่ยนะครับอย่างผมอ่านเรื่องทิมคุกอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบคือผู้นำไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยในโลกยุคใหม่นี้เนี่ยที่คุณจะรู้ทุกอย่างได้แต่ผู้นำที่ดีเนี่ยมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันหมดครับเขามามองภาพใหญ่อยู่เสมอหน้าที่ของเขาเนี่ยคือทำอะไรครับคือสร้างวิสัยทัศน์เขามีทักษะในการสื่อสารนะครับให้คนเห็นด้วยให้คนเดินตามนะครับแล้วคุณอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับใครก็ช่างครับผมอ่านตั้งแต่เรื่องคนสร้างชาติคนสร้างบริษัทคนสร้างลัทธิคุณอ่านได้หมดเลยนะครับแล้วคนที่แบบโน้มน้าวคนหมู่มากได้เนี่ยคุณจะเอาคานธีมาร์ตินลูเทอร์คิงเอาใครก็ช่างครับ ผู้นำศาสนาคือสิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนกันหมดเนี่ยเขาไม่ได้ เก่งทุกอย่างนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เขามีเนี่ยเขาสร้างวิสัยทัศน์หรือเขาขายวิสัยทัศน์ให้คนได้ เขามาจากภาพใหญ่ได้ เขาขายวิสัยทัศน์ได้ว่าเฮ้ยเราวิสัยทัศน์ในอนาคตเราคืออะไร พันธกิจเราคืออะไร จุดประสงค์ขององค์กรนี้คืออะไร จุดประสงค์ของสิ่งที่เราทำอยู่คืออะไร แล้วเขาทำให้คนอินกับสิ่งนั้นได้นะครับ แล้วเขาก็มีค่านิยมอย่างชัดเจน เขามีกฎอย่างชัดเจนนะครับ คือแล้วเขาเน้นบริหารสิ่งเหล่านั้นนะครับ เขาไม่ได้เน้นมานั่งบริหารอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นคืออันแรก คือเขามาจากภาพใหญ่ครับ เขาเป็นคนที่เขาเรียกขายวิสัยทัศน์ ขายพันธกิจได้นะครับ แล้วก็สร้างค่านิยมสร้างกฎได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ วันนี้เนี่ยคือถ้าคุณอ่านเรื่องเกี่ยวกับแจ็คหม่าเนี่ย คุณจะรู้เลยครับ เวลาเขาเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย เขาเป็นคนแค่ไม่ได้รู้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เขาแค่มีไอเดีย แล้วเขาขายวิสัยทัศน์ให้คนเห็นด้วยได้นะครับ เขาสร้างวัฒนธรรมวัฒนธรรมครับ ค่านิยมจากกฎเขาสร้างสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วที่เหลือทำไงครับ พอเขาสร้างแล้วเขาเป็นคน drive ด้วยแบบเขาเป็นคนผลักดันทีมด้วยวิสัยทัศน์ให้เราไปข้างหน้าเรามองอย่างนี้นะ ที่เหลือเขาจ้างคนที่ใช่เข้ามาที่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์นั้นที่เห็นด้วยกับพันธกิจนั้นนะครับ หน้าที่ของคุณคือไม่ได้ รู้ทุกอย่าง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ทำยังไงที่คุณจะดึงคนเก่ง คนที่มีความสามารถให้มาทำงานกับคนนะครับ แล้วคนที่เป็นผู้นำอย่างแท้จริง เขาขายไอเดีย ขายวิสัยทัศน์ ขายพันธกิจให้คนมาร่วมงานได้ เขาดึงนะครับให้คนมาร่วมงาน คนเห็นด้วยกับเขาและอยากทำงานกับเขานะครับ แล้วมีคือพยายามสร้างวัฒนธรรมแบบนั้น และนั่นคือผู้นำที่แท้จริงครับ แล้วคุณมองย้อนกลับไปใครก็ได้ครับ ผมอ่านตอนปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับโอบามานะครับ จากตอนที่ในปี 2008 เขาลงเลือกตั้งเนี่ย จากที่เป็นสสนะครับ เป็น senator ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่ทำยังไงเขาสามารถชนะได้ เพราะเขาสามารถโน้มน้าวให้คนเชื่อได้ว่าเฮ้ยเรามาด้วยความหวังใหม่ ต่อให้ผมก็คือการกระทำของเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์วิธีพูดของเขา แต่สิ่งที่ทำให้เขาได้รับเลือกตั้งสองสมัยติดกันเนี่ย เพราะเขาสื่อสารได้ชัดเจนมาก เขามี วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมาก เขามองว่าเฮ้ยคนเบื่อการเมืองแบบเดิมแล้ว คนต้องการความหวังใหม่ hope แล้วคือเขาก็ขายวิสัยทัศน์นั้น สร้างวัฒนธรรมมา แล้วนั่นคือสิ่งที่เขาทำครับ เขาเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม แล้วเขาไม่ได้รู้อะไรเลยครับ ถ้าคุณอ่านเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนเก่งเลยครับ แต่เขามีคนเก่งที่อินกับวิสัยทัศน์นั้น เขามีคนเก่งที่อินกับความเชื่อเขา เขามีคนเก่งที่อินแล้วยอมมาทำงานให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าผมเป็นคุณเนี่ย หนึ่งในทักษะที่ผมจะมีเลยนะครับ คนส่วนมากเนี่ย คือวันนี้คุณจะเป็นผู้นำที่ดี คุณต้องสื่อสารให้เป็นครับ คุณต้องขายวิสัยทัศน์ให้เป็น นะครับ คุณต้องสื่อสารให้เป็น ขายวิสัยทัศน์ให้เป็น คุณต้องมีทักษะ แล้วคุณต้องสร้างพันธกิจให้เป็นว่าเฮ้ยคือคนเนี่ย ถ้าวันนี้คุณเอาเงินไปล่อคนเพื่อคนจะทำงานเพื่อเงินอย่างเดียว เงินอย่างเดียว เงินอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอครับ คือ โดยเฉพาะถ้าคุณสังเกตเด็กที่เป็น millennial เนี่ยนะครับ millennial คือคนที่อายุเกิดหลังปี 1984 โชคดีผมเกิด 1984 พอดี ผมก็ยังเป็น millennial อยู่ <laughs> นะครับ แต่ว่า คือถ้าคุณสังเกตเนี่ยเขาเคยทำวิจัยครับว่าคนเนี่ยคือแรงบันดาลใจของคนเนี่ยมันถูกสร้างมาจากอะไร แล้วสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยคือ เงินมันไม่ตอบโจทย์ครับ คนส่วนมากเนี่ยแน่นอนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเงินมันตอบโจทย์ แต่พอเลยไปแล้วเขาได้เงินพอดีแล้วเนี่ยหรือมากพอแล้วเขาจะรู้สึกว่าคือหรือที่อื่นให้เงินมากกว่าเขาจะไป หรือถ้าเขาเงินมันโอเคแล้วเขาก็ไม่แคร์ครับ key คือคนส่วนมากทุกคนอยากเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขา แล้วถ้าคุณขาย ผมเชื่อว่าผู้นำทุกคน นะครับ เป็นนักขายที่ดี เป็นนักสื่อสารที่ดี สามารถนะครับ สามารถเขาเรียกอะไรครับ สร้างคือเขาเรียกสร้างวิสัยทัศน์ให้คนเห็นได้นะครับ แล้วถ้าคุณวิสัยทัศน์ชัดเจนพอคุณมาจาก และแน่นอนคนส่วนบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วคุณเห็นได้เลยครับ <laughs> ปัญหาที่บ้านเราเจออยู่ ผู้นำอาจจะขายวิสัยทัศน์ไม่ได้เก่งมากนะครับ ซึ่ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ แล้ว สวัสดีครับนะครับ คือก็เลยนั่นคือปัญหานะครับ แล้วอาจจะไม่รู้มีวิสัยทัศน์หรือเปล่านะครับ อาจจะไม่มีวิสัยทัศน์นะครับ คือแต่สิ่งหนึ่งที่แล้วผมไม่ได้แคร์เรื่องนั้นนะครับ เพราะว่าการเมืองบ้านเราผมว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้อยู่เนี่ย คือ ตอนนี้มันเกิดเปลี่ยนฐานอำนาจของโลกอยู่ แล้วผมพูดตรงๆกับบ้านเราเนี่ยการเมืองเล็กมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ อยู่นะครับและตรงนั้นน่ะน่ากลัวมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างนะครับ แล้วผมเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ ตอนนี้มา ครับข้อสองคือคุณสร้างกฎคุณสร้างวัฒนธรรมที่ดีแล้วคุณ ด้วยต่อ ผมเห็น คือเขาขายวิสัยทัศน์ได้ว่าเขาคือนักธุรกิจเขามาเนี่ย และเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาเยอะแยะมากมาย ที่ยอดเยี่ยมนักยอดเยี่ยมนะครับ แล้ว นะครับเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะชนะครั้งที่สองหรือเปล่าผมว่าอาจจะไม่นะครับ ถ้าถามผมเนี่ยนะครับ คือเขาเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมเขาขายวิสัยทัศน์ได้นะครับ อันที่สอง เนี่ยสิ่ง สำคัญมากๆสิ่งนี้เนี่ยถ้าคุณศึกษาเนี่ยคือหน้าที่ของผู้นำที่ดีเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ ผมสังเกตเลยครับหน้าที่ของผู้นำที่ดีเนี่ยคือไม่ได้เป็นนัก เขาเรียกว่าอะไรครับ คุณต้องชัดเจน คุณต้องชัดเจนกับ DNA ของคุณว่าคุณต้องการคุณเป็นแนวไหนนะครับ คือคุณต้องชัดเจนกับ DNA ของคุณแล้ววิธีไหนที่คุณต้องการจะบริหารองค์กร เพราะประเด็นคืออย่างนี้ครับ องค์กรวัฒนธรรม ทุกอย่างในองค์กร ทุกอย่างในธุรกิจคุณมันสะท้อนตัวคุณ คุณต้องชัดเจนเสมอว่าคุณเป็นแนวไหน คุณต้องการสร้างองค์กรแบบไหน นั่นคือข้อ 2สำคัญมากๆ แล้วคุณจะสร้างวัฒนธรรมแบบไหน คุณมีความคิดแบบไหน แล้วมันจะสะท้อนตัวตนคุณ ตอนนี้เนี่ย บางคนอาจจะหาว่าเฮ้ยแม่ง มันหมายความว่าไง วันนี้เนี่ยถ้าคุณจะสร้างองค์กรหนึ่งขึ้นมา คุณสร้างธุรกิจหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ถ้าธุรกิจมันเละเทะเลยแต่ว่าอะไรรู้ไหมครับ ตัวตนคุณก็อาจจะเละ นิสัยในชีวิตคุณก็อาจจะเละเหมือนกัน มันเลยส่ง คือมันเป็นตัวสะท้อน ธุรกิจมันเป็นตัวสะท้อนตัวคุณ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยถามครับว่า DNA คุณคืออะไร คุณต้องการแบบไหน แล้วสร้างองค์กรหรือสร้างธุรกิจที่มันสะท้อนตัวคุณสำคัญมากๆนะครับ เขาบอกสัญญาณกระตุกมากเลย
เช็คอินเทอร์เน็ตให้แป๊บนึง
ฮะ
ขอเช็คอินเทอร์เน็ตให้แป๊บนึง
กำลังเช็คอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ กำลังเช็คอินเทอร์เน็ตอยู่
เชื่อมต่อเครื่อง
ขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกำลังเช็คอินเทอร์เน็ตอยู่ ผมเห็นตัวเองยังไม่ชัดเลย ทำไมมันดูมืดขนาดนี้
พูดเลยครับ คุณสอบอะไรได้
สัญญาณกระตุกไหมครับ
มันน่าจะถึงแล้วล่ะอันนี้ไม่น่าถึงแล้ว ลองปะล่ะลองออฟปะล่ะ
กระตุกไหม
Turn
สัญญาณมา
ใช่
โอเค ถ้ามาแล้วนะครับ ทักทายเข้ามาหน่อย ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน โอเค ตอนนี้ TikTok ยังไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่ครับ
สรุปสั้นๆครับ คือ ไม่อยากไลฟ์นาน นะครับ ผมไม่ได้ชอบไลฟ์นานขนาดนั้น โอเค สรุปสั้นๆ คืออันที่2เนี่ย คือคุณต้องชัดเจนกับ DNA ของคุณ คุณจะสร้างวัฒนธรรมยังไง องค์กรแบบไหน นะครับเพื่อดึงคนที่ใช่เข้ามา เพราะถ้าคุณไม่ชัดเจนกับ DNA ของคุณเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถสร้างองค์กรที่มันสะท้อน DNA ของคุณค่านิยมวัฒนธรรมที่คุณอยากสร้างได้เนี่ยคุณก็จะดึงดูดคนที่ไม่ใช่เข้ามาสำคัญมากๆครับ แล้วก็อันที่ 3 สุดท้ายเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ก่อนจะไปอันที่ 3 ตัวอย่างง่ายๆครับคือถ้าคุณเห็นเนี่ย Apple Disney หลายๆอย่างเนี่ยคือทุกอย่างที่มันถูกสร้างขึ้นมามันสะท้อน DNA ของผู้ก่อตั้งมากๆนะครับแล้วหรือปัจจุบัน CEO มากๆ คือวันนี้เนี่ยถ้าคุณสังเกต Disney เนี่ยคือ หรือตอนที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างครับมันสะท้อน DNA ของผู้ก่อตั้งคือ Walt Disney คนที่รับเข้ามาวัฒนธรรมที่เขาต้องการสร้างเป็นยังไงนะครับหรือให้มีความคิดสร้างสรรค์ยังไง หรือแม้กระทั่ง Steve Jobs ก็จริงครับ ตอนเวลาเขา ทำ Apple เนี่ยคือตอนที่เขาอยู่เป็น CEO เนี่ยเขากลับมาทำกับตอนไม่อยู่เนี่ย DNA มันต่างกันมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนกับ DNA ของคุณชัดเจนว่าคุณต้องการให้มันสะท้อนอะไรนะครับแล้วสร้างวัฒนธรรมแบบไหน เพราะการวัฒนธรรมแบบนั้นเนี่ยมันจะดึงคนที่คุณต้องการเข้ามาแล้วสำคัญมากๆคนต้องเข้ากับวัฒนธรรมนั้นให้ได้นะครับเก่งแค่ไหนก็ช่างถ้าเข้ากับวัฒนธรรมไม่ได้ไม่มีประโยชน์ อันที่3เป็นอันที่ผม ชอบมากๆครับคีย์คือ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมากๆครับคือวันนี้เนี่ยคือหน้าที่ของผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมีทักษะการอำนวยครับการอำนวยคืออะไร ทักษะการอำนวยคือทักษะการดึงศักยภาพของคนออกมา เพราะประเด็นคืออย่างนี้ครับ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณไม่สามารถคือเอาคนเก่งเข้ามาเนี่ยแต่คุณไม่สามารถอำนวยให้เขาแสดงออกได้ หรือแสดงความคิดเห็นได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนก็จะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นทักษะการอำนวยหรือฝรั่งเรียกว่า facilitation เนี่ยนะครับสำคัญมากๆนะครับใน FedEx เนี่ยเขาพูดอยู่อย่างนี้อยู่เสมอครับแล้วคือเขาพูดอยู่เสมอว่า คือ ในตอนวิกฤตเนี่ย คือถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นผู้นำเองนะครับแล้วคุณต้องรู้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดวิกฤตเกิดอะไรเนี่ยถ้าคุณมีทีมนะครับถ้าคุณสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วเขาแสดงความคิดเห็นได้ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือในช่วงวิกฤตทีมคุณก็จะแสดงมากขึ้นเขาจะเป็นเจ้าของมากขึ้น และถ้าคุณมีทักษะนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถช่วยให้ทีมเนี่ยแสดงความคิดเห็นได้นะครับและใน FedEx เขามีคำพูดได้ดีมากนะครับใครมีไอเดียณตอนนั้นในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตในช่วงเวลาที่แย่ๆคนนั้นเป็นผู้นำณตอนนั้น มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่า ในตอนวิกฤตใครมีไอเดียคนนั้นเป็นผู้นำเพราะอะไรครับ หลาย ๆ ครั้งในเวลาเกิดวิกฤตเกิดปัญหาคนส่วนมากมักไม่มีไอเดียหรือไม่กล้าแสดงออก หรือผู้นำก็คิดว่าฉันต้องรู้ทุกอย่างฉันต้องให้คนเชื่อฟังเท่านั้น แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ครับ โดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ยคุณไม่มีทางรู้ครับว่าไอเดียที่ดีมันจะมาจากไหนได้นะครับ แล้วตัวอย่างที่ผมให้ได้เนี่ยบริษัท ถ้าคุณรู้จักบริษัทพิกซ่านะครับเขาบอกว่าเป็นบริษัทที่มีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดเนี่ยคือเขาบอกทุกครั้งที่เขาออกแบบประชุมเนี่ยเขาเอาทุกคนมานั่งรวมกันนะครับ ไม่ว่าจะวันนี้คุณจะใหญ่ขนาดไหนเป็นผู้บริหารระดับสูง เอาพารอนเอามานั่งติดกัน หมายความว่าไงครับ คือมันหมายความว่าคือวันนี้เนี่ยคือเขาไม่มีนั่งแบบเป็นยศเป็นตำแหน่ง เพราะถ้านั่งเป็นยศเป็นตำแหน่งเนี่ยเอาคนที่แบบเป็นผู้บริหารเขาเคยทำเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้ารองลงมานั่งอยู่ข้างหลัง เวลาประชุมเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น แล้วพอเกิดปัญหาเนี่ยก็มันก็จะไอเดียมันก็จะมาจากแค่ด้านบน แล้วบางครั้งมันไม่ work ครับพิกซ่าเลยเปลี่ยนวิธีประชุมใหม่ เวลาประชุมเนี่ยทุกคนนั่งเท่าเทียมกันนั่งเป็นวงกลม ผู้บริหารนั่งนี่นะครับคุณจะเป็นภารโรงเป็นอะไรก็ช่างนั่งข้างๆ มันไม่มีตำแหน่งไม่มียศครับ แล้วสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยเพราะเขาอยากสร้างวัฒนธรรมแบบนั้นเนี่ยเวลาแสดงความคิดเห็นออกมาเนี่ยคือเขาค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆ ความคิดเห็นดีๆไอเดียดีมันมาจากที่ไหนก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องมาจากแค่ผู้บริหารระดับสูง ถ้าคุณสร้างสภาพแวดล้อมที่ใช่เพื่ออำนวยให้คนแสดงความคิดเห็น คุณก็จะได้ความคิดเห็นไอเดียดีๆ เยอะแยะมากมายนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเสริมนิดนึงครับ คือหนึ่งในหนังสือที่ผมอ่านอยู่เนี่ยเป็นหนังสือของ Jocko Willink เนี่ยเขาเขียนหนังสือชื่อ Extreme Ownership ความรับผิดชอบแบบ 100%เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีทีมที่แย่ครับ วันนี้ถ้าทีมคุณแย่อยู่เนี่ย หรือวันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณหรือคุณทำงานในทีม แล้วคุณบอกว่าทีมแย่ มันไม่มีทีมที่แย่ครับ มีแต่ผู้นำที่แย่ การที่ทีมคุณแย่เนี่ย ในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบ 100%ครับ ถ้าคุณอยากสร้างวัฒนธรรมแบบให้ทีมคุณรับผิดชอบ เพราะวันนี้ต้องถามตัวเองครับว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรอยู่หรือเปล่า ฉันไม่สามารถสร้างพื้นที่ที่มันปลอดภัย 100%ได้เปล่า ฉันไม่สอนเขาเต็มที่หรือเปล่า หรือฉันแค่สั่งอย่างเดียว เพราะคนส่วนมากเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้เป็นผู้นำหรอกครับ เป็นแค่เจ้านาย มาถึงก็ลูกน้องกูสั่งอย่างเดียว กูสั่งอย่างเดียว แล้วพอไม่ได้ดั่งใจก็หงุดหงิด ก็แบบเฮ้ยแม่งไม่ได้ดั่งใจนะครับ แล้วคุณเอาออกบ้างหรือ แต่พอจะออกก็คิดว่าเฮ้ยต้องรับเข้ามาแล้วมา train ใหม่ คุณก็เลยไม่กล้าจ้างคนใหม่ คนส่วนมากเป็นอย่างนั้นเยอะมากนะครับ ผมก็เลยเชื่อว่าอย่างนี้ครับ คือถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ย มันไม่ได้เพราะทีมหรอกครับ มันเพราะตัวคุณ ฟังดูแล้วเจ็บนะครับ ผมก็เป็นครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยมีทีมการตลาด แล้วผมกำลังทำปรับการตลาดในช่วงโควิดเนี่ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือทีมผมแม่งไม่ get สักทีครับ เรื่องการตลาดแม่งไม่ get สักที ผมพยายามนะครับสอน แต่เวลาผมสอนผมก็สอนแบบคร่าวๆ แล้วเขาก็บอกว่า get แล้วนะครับ แล้วพอผมถามว่ามีคำถามอะไรไหม เขาก็บอกไม่มี แต่พอไปทำมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แล้ววันหนึ่งผมโมโหมากๆครับ โมโหแบบเฮ้ยอีกวันหนึ่งมากูจะด่าให้ทุกคนเอาคนออกนะครับ แต่พอผมมานั่งอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมก็แบบคือแล้วเขาบอกว่าไม่มีทีมที่แย่มีแต่ผู้นำที่แย่แม่งขึ้นมาในหัวครับ ตอนแรกผมก็ไม่ยอมรับมัน แต่สุดท้ายมันคือความจริงครับ ทีมไม่ได้แย่หรอก ผมแย่เอง ถามว่าเจ็บไหมโคตรเจ็บ แต่มันเป็นบทเรียนของผมครับ ผมมาถามตัวเองว่าเฮ้ย ตกลงผมสอนเขาแบบจริงจังหรือยัง คือผมลงละเอียดหรือยังหนึ่งผมให้เวลากับเขาเท่าที่ต้องการหรือยัง เพราะผมอยากสร้างทีมตรงนี้สามคือเฮ้ยผมสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขาแสดงออกหรือยังว่าเขามีคำถามอะไรเขาสามารถถามได้ เพราะถ้าเขาไม่กล้าถาม แต่ว่าผมไม่ได้สร้างพื้นที่ปลอดภัยมากพอ แต่ว่าผมมีปัญหาเรื่องวัฒนธรรมฟังแล้วมันเจ็บมากครับ แล้วผมรู้สึกผมต้องทำงานหนักมาก ตอนแรกผมรู้สึกโห แต่สุดท้ายเนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องทำครับในฐานะผู้นำเพราะประเด็นคืออย่างนี้ครับถ้าผมไม่ทำเนี่ยผมก็อยู่เหมือนเดิมครับแล้วประเด็นคือในโลกนี้มันก็เต็มไปด้วยคนที่อยู่เหมือนเดิมเพราะไม่อยากทำสิ่งเหล่านี้และนั่นคือสาเหตุที่เขาไม่เติบโตไม่สำเร็จ ผมก็เลยถามว่าผมอยากเป็นแบบนั้นไหมไม่ก็เริ่มทำครับ เริ่มสร้างบอกเฮ้ยผมรับผิดชอบเองผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างพื้นที่ปลอดภัยผมอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากไปนะครับผมเลยบอกผมรับผิดชอบเองแล้วผมโมโหมากๆตอนแรกพวกคุณแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมผมเริ่มรู้แล้วผมต้องมาจากรับผิดชอบผมจะเปิดมากขึ้นผมอยากให้พื้นที่นี้ปลอดภัยมากขึ้น แล้วผมก็บอกว่าเราอยากให้สิ่งนี้มัน work จริงๆนะครับแล้วก็เริ่มให้แต่ละคนแชร์พอแต่ละคนเริ่มแชร์เขารู้สึกเฮ้ยแม่งเป็นพื้นที่ปลอดภัย เรามาทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ นะครับเราก็เลยมาช่วยกันหาวิธีแก้แล้วเขาบอกแล้วจากที่แต่ก่อนมันจะเป็นประชุมแบบผมพูดอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนเขาเริ่มมีความคิดเห็นเขาเริ่มมีส่วนร่วมเขาเริ่มเป็นเจ้าของมันนะครับแล้วผมก็เลยบอกเฮ้ยแม่ง work จริงๆว่ะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยคือวันนี้ผมพูดยาวมากเนี่ยสรุปสั้นๆคือ นะครับคือ สื่อสารให้เป็นสำคัญมากๆครับอันที่2สร้างวัฒนธรรมให้เป็นอันที่3เป็นผู้อำนวยอันที่4ครับ ไม่มีผู้นำที่แย่ไม่มีทีมที่แย่มีแต่ผู้นำที่แย่ถ้าคุณมาจากความรับผิดชอบ 100% ทีมคุณก็จะมาจากสิ่งนั้นนะครับเคล็ดลับง่ายๆในการเป็น สุดยอดผู้นำนะครับในนี้มันเขียนนักขายนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยนะครับแล้วมันมีช่วงหนึ่งนะครับไลฟ์ของเราหลุดนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เราคนหายไปเยอะมากถ้ามีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์เข้ามาหรือกดหัวใจรัวๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์ผ่าน TikTok นะครับแล้วเราจะไลฟ์เรื่อยๆคุณต้องการให้มีหัวข้อไหนต้องการให้ไลฟ์ด้านไหนนะครับแชร์มาผมอยากฟังความคิดเห็นจากคุณนะครับผมอยากฟังไอเดียจากคุณ นะครับแล้วก็ถ้ามีประโยชน์นะครับก็พิมพ์ love พิมพ์ไลค์กันมาเยอะๆใน TikTok ก็นี่เป็นไลฟ์ครั้งแรกถ้าอยากให้ไลฟ์อย่างนี้อีกนะครับก็กดเขาเรียกอะไรนะใน TikTok เขาไม่เรียก subscribe ด้วยใช่ไหมครับทีมผมเป็นคนทำผมไม่ได้เก่งทุกอย่างครับทีมผมช่วยผมจริงๆนะครับก็คือ ทีมผมช่วยผมจริงๆโอเคนะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดอะไรนะกด follow ใช่ไหม
ใช่ครับ
กด follow ใช่ครับกด follow โอเคนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยนะครับมีคำถามอะไรถามเข้ามาได้แล้วก็พบกันใหม่ ในไลฟ์ข้างหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายตุ้ง